เงินเนี่ยเป็นตัวปัญหาเงินเนี่ยเป็นบ่อเกิดของความโลภนะฮะ มันแล้วแต่มุมมองนะว่าเรามองแบบไหนกับเงินนะครับ แต่ตอนที่ผมเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนเรื่องจิตเนี่ย ผมก็เก็ตกับประโยคนึงท่านบอกว่าชีวิตเราเนี่ยไร้ความสุขเพราะว่าเรามีเงินน้อยเกินไปมันไม่สะดวกความไม่สะดวกก็คือมันไม่เรียบง่าย พอมันไม่เรียบง่ายมันก็ติดติดขัดขัดพอติดติดขัดขัดเสร็จปุ๊บ มันก็เนิ่นช้าพอมันไม่สะดวกมันก็เลยกลายเป็นความเนิ่นช้าท่านก็บอกว่าถ้าเราบริหารจัดการชีวิตให้มันมีเงินโดยที่สามารถมีความสุขควบคู่กับการใช้ชีวิตให้เรามีเงินเนี่ย เราก็จะมีความสะดวกสบาย และความสะดวกสบายเนี่ยมันก็จะเป็นฐาน เวลาเราต้องการอะไรเนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถเกื้อหนุนพอได้ฟังคำพูดเนี้ยผมก็มีความรู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนละ เราต้องปรับเรื่องของเงินซึ่งเคยเป็นเป้าหมายชีวิตให้กลายเป็นเครื่องมือในการให้เราบรรลุเป้าหมายชีวิต แต่ถึงตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเป้าหมายชีวิตผมคืออะไร มันไม่ใช่จะรู้กันง่ายๆนะครับคำว่าเป้าหมายชีวิตคืออะไรนะ มันคือเป้าหมายที่มันไม่ได้แค่ว่า เราได้ครอบครองบางสิ่งบางอย่างนะครับ แต่มันเป็นเป้าหมายที่เมื่อเราบรรลุแล้วเนี่ยเราจะได้วัตถุที่เราได้ครอบครองได้บ้านได้รถ แต่สิ่งที่มันมาควบคู่ด้วยกับเป้าหมายที่มันบรรลุถึงจิตใจของเราเนี่ย มันก็คือความอิ่มใจเมื่อเกิดความอิ่มใจแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นฐาน ในการที่จะได้ไอเดียสร้างสรรค์ตั้งแต่ผมจำความได้เห็นคุณตาผมอ่านหนังสือพิมพ์สยามรัฐสมัยก่อนเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าการเมืองมาเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตแต่ก็รู้สึกว่าคุณตาก็สนใจกว่าจะมารู้ว่ามันมีความเกี่ยวข้องอย่างไร ผมก็เติบโตเข้าสู่วัยรุ่นวัยทำงานแต่ผมก็ต้องมาจากคนที่ไม่ได้มีเงินเยอะและผมก็นึกไม่ออกว่าทำยังไงมันถึงจะมีเงินกับเขาสักทีเท่าที่นึกออกก็คือมันต้องมีปัญหาคราวนี้ไอ้ตัวปัญหาคืออะไรมันก็เชื่อมโยงกับสิ่งที่ตามองเห็นอ๋อเห็นคุณตาอ่านหนังสือพิมพ์ตั้งแต่เด็กๆเอาละแสดงว่าการเมืองบริหารบ้านเมืองเนี่ยทำให้เงินในกระเป๋าเราน้อยลงรู้ละว่าใครคือตัวปัญหาเราต้องตั้งคำถามว่ามันจริงหรือที่คนอื่นทำให้เรามีปัญหา มันกว่าจะรู้ว่าตัวเราเนี่ยวิธีคิดของเราเนี่ยนะฮะคือตัวสร้างปัญหาเนี่ยมันต้องแบบกล้าทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน และสิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือกลัวเรื่องการใช้เงิน เพราะไม่ค่อยมีเงินให้ใช้